สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนพบกับผมบ่าวยอดใหม่นะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ผมเคยเฮ็ดคลิปอ่า สอนเฮ็ดบั้งลันเฮ็ดง่าบั้งลันนะพี่น้องเนาะจาก อี พี ก่อน ก็ยอดวิวก็ค่อนข้างดีครับ เกือบแสนวิวนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่ารับชมคลิปของผมแล้วก็แสดงความคิดเห็น หลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับทั้งทางดีทั้งบ่ดีละก็ขอบคุณหลายๆที่มาร่วมกัน อ่าแสดงความคิดเห็น ว่ามันเป็นจังไดเฮ็ดเรียกมามันเป็นจังไดจังไดแต่ส่วนมากผู้ใดจะไปเฮ็ดนำก็ได้ผลมื้อนี้ผมสิมาแนะนำมาเฮ็ดคลิปอีก อี พี หนึ่งเพราะผมเฮ็ดง่ายอีกแบบหนึ่งจากง่ายอันก่อนที่เคยเฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเอียงสี่สิบห้าองศาเอียงประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็ถอดได้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ถอดได้ ตัวถอดได้มันก็ดียามเฮา ถือเอียงเฮาก็ถอดออกดึงออกเนาะพี่น้องเนาะขอไปเด้อพี่น้องเด้อถอดมือเดียว แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยถอดมา ยามเฮาไปยามเฮาก็เทออกมันก็ดีมันก็สะดวกสบายนะพี่น้องเนาะแต่เฮาต้องเอามาจ่อหูใส่เสือกใส่หยังจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ ค่อนข้างที่ลำบากตุ้มอยู่ตุ้มยำ ยามเฮาเก็บเฮาเมียน ดึงยากถอดยากนะพี่น้องเนาะบางผมมาแนะนำอีกง่าหนึ่งพี่น้องผมเห็นผมเฮ็ดไอ้ง่าตัวนี้ เฮาตัดกลมๆเนาะพี่น้องนะถอดบ่ได้พี่น้องบ่สามารถที่ถอดได้ตัวนี้ ตัดกลมๆให้มันซ้ำกันกับกับปากมันเลยพี่น้องประมาณสองหุ่นอันนี้เป็นท่อขนาดสองหุ่น เป็นแบบประหยัดเป็นท่อดำพี่น้องผมเฮ็ดตัวนี้คือที่มาแนะนำว่า แทบจะบ่ได้ใส่งบจักบาทเลยพี่น้องเพราะว่าบางร้านตัวนี้ ที่ผมเฮ็ดมานี่ ท่อตัวสีดำๆเนี่ยมันเป็นท่อที่มันเหลือใส่จากที่ อ่าเขาเอาม้วนใส่กันกับ อ่าผ้าแยงเขียวเนาะพี่น้องเนาะผ้าแยงเขียว ก็คือทางบ้านผมก็จะเขาจะหยิบ ล้านหยิบ อ่ากระสังบกเนาะพี่น้องเนาะจะมีท่อเขียวที่ ที่เขาถิ่มเขาเอาไปขายของห้างเขาบ่ซื้อมันเป็น พี วี ซี แข็งเนาะพี่น้องเนาะก็ใส่ได้ดีหนาหนาพอสมควรหนากว่าตัวเขียวๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ไปขอเขามามันได้เฮือนมันตอนนี้อุดก้นพี่น้อง อุดก้น คือผมน่ะเฮ็ดกังหันลมเนาะตามคลิปผมก็เคยเฮ็ดสอนเฮ็ดกังหันลมปั่นไฟนะพี่น้องเนาะ อ่าผมใส่สีหลายผมก็ เหลียวเบิ่งฝาของสเปรย์นี่เอ๊ะจังไดมันสิ ใช้ประโยชน์ได้ผมก็ได้นำเอาฝามาลองสูบเบิ่งเขากลับบัดนึงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่ได้ไปยากเหลาไม้พี่น้องอันนี้คือเหลาไม้เนาะเหลาไม้อัดคือพวกก่อนเนาะอันนี้ยากหาไม้มาเหลาเฮ็ดจังไดมันสิกลมบ่พาอีตูเหลาพี่น้องเนาะ อันหูหูหายใจมันนี่สิกลมบ่กลมก็ช่างมันเฮ็ดใส่เอาเองเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะหูระบายอากาศมัน ลานก็ตรงลานก็บ่ตรงก็ช่างมันว่านั้นมีหูระบายอากาศระบายให้มันหายใจพี่น้องจะบ่ตายเนาะ ทีนี้ผมก็เฮ็ดง่าผมก็เฮ็ดง่าสองแบบกันสีดำนี่พี่น้อง ง่าแบบกลมๆเลยก็หยิบใส่ย่ามถือย่ามถือเขาคือย่ามเขาพยายามเขาเอานิ้วนิ้วกดง่าพี่น้องนิ้วกดง่าเข้าไปให้มันงางขึ้นเขาก็เทออกนะพี่น้องเนาะตัวนี้เทออก ส่วนนี้ก็เฮ็ดแบบถอดเกลือนแรกๆเฮ็ดแบบถอดถอดได้ยังบ่ได้เจาะหูใส่เสือกพี่น้องตัวนี้เจาะหูใส่เสือกนะพี่น้องเนาะพูดว่าเขาถอดออกมันสิเหี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ส่วนปากของมันพี่น้อง ผมอยากแนะนำเลยตามที่ผมเฮ็ดมาแล้วก็ใส่มาพี่น้องส่วนปากของมัน อยากให้แหลมนะพี่น้องแหลมเลยจะได้แห้งดีพี่น้องจักสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศา หรือ แปะห้าสิบองศาพุ่นพี่น้องแปะอยาก อยากอยากเอียงบักหลายๆล่ะพี่น้องแฮงสิดีเพราะมันสิได้ปากมันสิไปซับขี้ดินอยู่เนาะ มันสิบ่ฟูมันสิบ่ลอย ไอ้พวกนี้ที่ผมเฮ็ดก่อนก่อนนี่ก็ก็ถือว่าใช้ดีอยู่กับสภาพ อ่า ริมฝั่งอ่ะเป็นโคนเป็นเล่นนะพี่น้องเนาะมันจะมันจะอยู่ดีแต่บังเอิญว่าแถวฝั่งมันเป็นหินเป็นหยังมันเสียบไปเขาเราต้องเฮ็ดแหลมๆจังหน่อยเฮ็ดแหลมๆจังหน่อยแล้วพื้นที่ปากเรามันสิกว้างสมมุติว่าเราเสาเข้าไปขี้ตมจังซี่นะพี่น้องเนาะ มันก็เหลือพื้นที่หูมันเหลือหลายนะพี่น้องเนาะเหลือหลายมันก็สิเข้าไปได้ง่าย ได้แนะนำพี่น้องให้เฮ็ดเฉียงหลายๆพี่น้องจาก อี พี ก่อนคอมเมนต์มาหลายๆว่าเฮ็ด อี พี ต่อเนี่ยเฮ็ด อี พี ต่อเนี่ยเฮ็ดสอนแหน่ง่ามันเป็นจังไดแต่ตัวนี้ผมบ่สามารถที่แก้ให้พี่น้องเบิ่งได้เพราะผมยิงน็อตแล้วพี่น้องผมก็ลืมเอาตัวอย่างมันมาไว้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ผมก็บ่ได้ว่าผมดีถ่ายคลิปผมเฮ็ดหลายบังพี่น้องสี่สิบห้าสิบบังเพราะว่าผมชอบล่าเนาะผมสายล่าพี่น้อง <laughs> อยากหากินสายล่า ส่วนหูหายใจนี่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดกลมๆมีก็ได้พี่น้องเจาะ ว่าแต่มันหายใจได้ เจาะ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  เป็นหูหลายๆอันนี้ก็ได้ใส่เล็กซี่เหลี่ยมๆเจาะ แต่ก็บ่ดีไปเดียวพี่น้องผมว่าย่ำไปยำ อ่าน้ำมันออกซะมันมีขี้ตมขี้หยัง ห้ามเฮาสั้นขึ้นมันอัดมันออกซะแล้วเฮาเหลียวบ่เห็นว่าทางในมีเอียนบ่หรือบ่มีเฮาต้องสั่นมึงดังกุกลิกกุกลิกแสดงว่ามีเอียนแต่ตัวนี้เฮาสามารถมองเห็นได้เลยเฮาพาแบบนี้ แต่ใหญ่มันใหญ่หลายใหญ่หลายพวกเอียนน้อยออกได้แต่ส่วนมากออกบ่ได้พี่น้องจำนี่ออกบ่ได้ ออกบ่ได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนประมาณห้ามิลนะพี่น้อง หูประมาณห้ามิลออกบ่ได้เฮาจะเหลียวเห็นชัดแล้วก็น้ำระบายน้ำออกดีแล้วก็ ล้างง่ายบ่เหม็นพี่น้อง ส่วนมากพยายามยามมื้อเช้ามาเหม็น ผมส่วนมากผมใส่รถเก๋งมันหมด ตอนไปใส่บ่ได้ ขากลับมาเหม็นกรุบพี่น้อง บ่แนะนำปานใดอันถ้าหูน้อยมันล้างยากว่าล้างดีแล้วมันยังเหม็นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเลยพี่น้องมาแนะนำให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อจาก อี พี ที่แล้ว โอ้ยอดวิวถล่มทลายพี่น้อง <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะผู้ใดอยากไปเบิ่งคลิปที่ผมว่า อี พี แรกเดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเอ่อแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปพี่น้องพี่น้องกดเข้าไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องว่าผมสอนเฮ็ดแบบใดโอ้ยสอนตั้งแต่ ตัดตั้งแต่เฮ็ดฝาง่าเลยพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสบายดีครับ